สวัสดีครับอะลอเวนมักลาบาตีติกะษะมากะตอญีเนตระสะลอปอพัดเชติกะษะโกเตจาไปมาဖြစ်ပါတယ်ตีติกะษะมากะตอญีเนสะระอะสะลอปอพัดเชวเนาะโอเคဒီမှာဆိုရေบทที่1บทที่1สุรากาติกะษะเตโลติเปเตရပါတယ်พยัญชนะที่ประสงค์สระอะโอเคเนาะพยัญชนะสุรากาญีวเนาะญีဆိုတာก์ไทยโล ခယာဌနာလောက်ခေါ်ပါတယ်သီပြဆုံးပြဆုံးဆိုရာကပေါဆီတယ်ပေါဆာတယ်လို့တစ်ပဲတရားပါတယ်ဆရအနော်ဒါကဂျီနဲ့ဆရအဆလပဖြာချိဘဲဖြစ်ပါတယ်နော်ဆရအကတန်တူတရဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင်းဂျီနဲ့ဆလပောင်းတဲ့ခါမှာအတန်ကတွတူပြပြလေးပဲရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်နော်ဆလပောင်းတဲ့ခါမှာဒီမှာဂျီဒီမှာတရဆလပောင်းတဲ့ခါမှာအောအာအာ အာအာအဲ့လိုမျိုးနဲ့စာလုံးပေါင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Okay ဒီမှာဆိုရယ်အလေသာဘီနဲ့ဆရာအစာလုံးပေါင်းတဲ့ခါမှာကအဂကအဆိုရယ်ဂအတန်ကတတူပြပြလေးပဲရှင်းရမယ်။ကအကာဂအဲ့လိုမျိုးသွဲလို့မရဘူးနော်။ကအဂအတန်ကတတူပြပြလေးပဲရှင်းရမယ်။ကဂဆိုရယ်ကလို့ထွက်မယ်။ကအဂ จออาจจะเนาะทีมาจอจานสเยจอรถพามาเปล่าเน๊จจออาจจะดอาดาดอาดตอาตตอาตบออบาบออปออาจปาปออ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  โอเคเนาะอะแลนภูมินัสระอะซาลอปอพะแม้น้อตข้อตูตูพะแม้กออะกะจออะจะดออะดะตออะตะบออะบะปออะปะอออะอะโอเคเนาะน้อตข้อกะอะมีดาภูมิเนสระอะโซเยขออะขะขออะขะ ขอขายโซเยขอลอถเตอรี่สาระอ่านแอปเปิลได้ขามาขออาขะขออาขะชออาชะชออาชะถออาถะถออาถะผออาผะผออาผะฝออาฝะฝออาฝะสออาสะ สออาสาหออาหาหออาหาอ่าโอเคอันนี้ดาบยีนสระอ่ะน่าจะขอลราดูภาพไหมขออาขาชออาชาถออาถาพออาผาฝออาฝาสออาสาหออาหาโอเคเนาะ นัดครูกะอนิธาภีบเนาะอนิธาภีบนั้นสระอะสระลบออกได้ค่ะมาคควายสอย e คลบพะเมคอะสอย e คะคะลบทวยเมเนาะคอะคะที่มาอนิธาภีบสอย e คอะกะจออาจจะเนตรเลยอนิธาภีบมาสอย e คอะขะฉออาฉะเนตรเลยอนิธาภีบมาสอย e คอะคะคะลบทวยไปมาဖြစ်ပါတယ်งองูสอย e งอลบพะเม งออางะงออางะชออาช่ชออาช่ซออาซาซออาซาทออาทะทออาทะนออานะนออานะพออาพะพออาพะฟออาฟะฟออาฟะ มอะมะมอะมะยออายะยออายะรออาระรออาระลออาระลออาระวออาวะวออาวะฮออาฮะฮออาฮะโอเคเนาะตุกทาอันนี้จะเป็นเน สระอสลปอพชิวนาองนอ่นคือเราดูดูเลยพามัคอาคงอางชออาชาซออาซทออาทะนออานะพออาพาฟออาฟะามออามะยออายะรออาระรออาละวออาวะ พออาฮะอ่าโอเคเนาะตะกาบีเนสระอะสลปพัจเชนัดข้อกาพยัญชนะที่ประสงค์สระอาโอเคเนาะบีเนสระอาสลปพัจฉิแบบဖြစ်ပါတယ်สลปောင်းได้คําอออาဆိုရေอาလို့ထွက်มั้ยอออาอาอะไรမျိုးပေါ့เนาะအလေသာဘီနဲสระอาสลปောင်းได้คํากอ ကာအဆိုရေကာလှုပ်ထွက်မယ်ကာအာကာလုံးထွက်နော်အများကြီ ه, းကာအာဆိုရေကာလုံးနေဖရဲကာမဟုတ်နော်ကာလှုပ်ထွက်မယ်တိခန်းစာတည်ယူလိမ့်လာတဲ့ခါမှာအတန်ထွက်ကိုတိတ်ချနားထော်ပြီးတော့တလုံးချင်းစီလက်ဖတ်ဖို့လိုရယ်နော်ကာအာဆိုရေကာလှုပ်ထွက်မယ်ကာအာကာจာอ,อจาจာจ,ออจာดอ,อดาဒါ ดออาดาตออาตาตออาตาบออาบาบออาบาปออาปาปออาปาสระอาဆိုရေအာလိုပဲထွက်မယ်เนาะနောက်နောက်တစ်လောက်ကอออาอาออအာเนี่ยမှထွက်เนาะအာဆိုရေအာလိုပဲထွက်မယ်สระอากาตာရှေตระဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖတ်တဲ့ခါမှာအ딴ထွက်ကိုเน้นๆซွဲไปရတာဖြစ်ပါတယ်เนาะ ออาอาโอเคเนาะอะไรนะบีนสระอนั่นคอลัจูพมกออกาจออาจาดอาดาตออาตาบออาบาปออาปโอรเคเนาะนั่นคือะมีบีนสระอสป่อพัชวนาะขอ ขอขายโซเยขอเรพามาพิพาเรขออาโซเยขาเรม่เทรเนาะขออาโซเยขาเราเทไหมแตงโก้ใหญ่ใญ่บีสวยปีอาราพิพาเรขออาขาขาอะไรแบบเชยวไหขออาขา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  ขออาผาฝออาฝาฝออาฝาสออาสาสออาสาหออาหาหออาหาโอเคเนาะน้องนคอเราจะจูบมาไมขออาขาฉออาฉาถออาถาผออาผาฝออาฝาสออาสา ขออาหาโอเคเนาะน้อทุกข okay, no? ์กะอนิทัปยีเนสระอะสระปอภัจเช่บ so ่เนาะဒီมาขออาဆိုရယ်ခ so ါလົດထွက်မယ်เนาะဒီมาအမြင့်တံမှာဆိုရယ်ขออาဆိုရယ်ခါလົດထွက်တယ်အနိသင်မှာဆိုရယ်ขออาခါခါလົດထွက်မယ်ขออาခါงอางางอางาชอาชา ชออาชาซออาซาซออาซาทออาทาทออาทานอานานอานาพออาพาพออาพาฟออาฟาฟออาฟามออามามออามายอายายยอายา รออาลารออาลาลออาลาลออาลาวออาวาวออาวาฮออาฮาฮออาฮาโอเคเนาะอันนี้จะมีเนสระอาน้องจะขอลดดูภาพไหมแต่ก็สระอาบอกนาะสระอามาหูนาะสระอาพียามไมคออาคาคาเราถอยไหมคออาคา งอางาชอาชาซอาซาทอาทานอานาพอาพาฟอาฟามอามายอายารอารารอาลาวอาวาฮอาฮาโอเคเนาะโอเคตีมามเนสกลเราเรจิ๊ไหม โอเคဒီမှာဆိုရေကာအာကာကာဆိုတာကကြာ간တမမဟုတ်ရင်တွင်ခံရအောင်โอเคเนาะကာနောက်တစ်ခုကตาตาဆိုတာကမျက်လုံးပေါ့เนาะမျက်လုံးကိုตาလို့ခေါ်တယ်နောက်တစ်ခုကအမေဘက်ကအဖိုးဆိုရေตาตาလို့လည်းခေါ်တယ်เนาะตาနောက်တစ်လုံးကอออาอาဆိုတာက อุเลตเลกออหลุขอเตรตากะอะเฟเปกะบอเนาะอะเฟเปกะอุเลตเลกออหลุขอเตนตุกะขาขออาขาขาสุระกะฉิฎออตันถั่วมะตุเนาะติมากาตาอาอะมิเดมาโซเยขาหลุถั่วบาดะขออาขาฉิฎอหออาหาหออาหาหาสุระกะชาติ นานออานาสุรากาเลเลสุรากานาลคอเรทาทออาทาทาสุรากาเลดิตัมมะหุตอติเนาะอติบิกาณ묘ရှိပါတယ်ทออาทาအတကူကမရမอအမရရအရမရအဲ့လိုမျိ आ, आ, ုးပေါ့เนาะမရဆိုรากาเจခါသည်ကိုမရလုတ်ခေါ်ပါတယ် ราคารออาราคออาคาราคาราคาสุรากะเซโนวาจาวออาวาจออาจาวาจาสุรากะไม่คนนักกูกะส,ส,สาลาสออาสารออาลาสาลาสยะสยะสุเยตทโลสาลาโลา,าลอดนักเรากะ ดาราดาร,สราสระกาเตียวส่อตัมโมโจอจ้าดูสวยเยดาราโลคอเร,นร,ดดดดดดรบเรนบาะดาราดออาดารออาราดาราเช็คปะได้นักกู้กาภาษาพออาพาสออาสาภาษาภาษาสระกาภาดาสกาสาขาสออาสาขออาขาสาขา สาขาโสรากาฐานคွဲยายออายายาโสรากาเซเซโสรากายาလို့ခေါ်တယ်เนาะโอเคဒီတက္ခဆာကတော့ဂျီနဲ့ဆရအဂျီနဲ့ဆရအာစာလပှါချေတွေကိုတည်ကြားပေးတာဖြစ်ပါတယ်အလုံးနားလဲလိမ့်မယ်လို့ညွှန်လိမ့်ပါတယ်နောက်ထပ်တက္ခဆာမှာပြန်လဲဆိုကြမှာစောဝတ်ဒီครับ